กรุณาโดดด้วยครับผม
Microphone muted. Microphone activated.
เฮ้ย เอา
อ๋อ ก็ว่าทำไมตัวกูมันลอย งูงู
โอ้โหคนเต็มเลยอ่ะ
ห้องกลางดิ
รอเฮียอะไรอะ
ทันนะวะไปท้องกลางทันปะ
หัน
เอ้าทำไมติดกำแพงเอ้า เฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัตว์
สวย ไปแล้ว
ไป
มาเร็วปื้มมาเร็ว
จู้ไปแล้วจู้
เฮ้ยมันวิ่งนำหน้ากูตัวนึงเฮ้ยมันวิ่งนำหน้ากูวิ่งไปแล้ว
ไปไปแล้วจู้
<laughs>
เฮ้ยมันเข้าไปข้างในอะผมว่ามันใช้ปืนแน่เลย
ไปเร็วพี่ไปเร็วไปเร็ว <laughs> ไปแล้วจู
อะไรไม่แต่คนแซงอ่ะ มีคนแซงหมดเลย
เฮ้ย เอาพวกพี่รอดปะ
ไปทางอื่นบีไปทางอื่นกูได้ปืนกูได้ปืน
ไอสัตว์แม่งมีคนไม่มีปืนอยู่กับผมด้วยไอ้เหี้ย
สวย มาเลยเฮีย
เร็วเร็วเร็ว
แต่กูมีปืนแล้วแอมคัมมิ่งว่ะ
แต่ข้างในกับเราตายแล้วใช่ไหมพี่
โอ้
รอไม่ถึงละ
ตามพี่กูเหรอตามพี่กูเหรอเออเออกำลังไปชุบกำลังไปชุบ
เฮ้ยกูรอด
เฮ้ยเฮียซ้ายเต็มเลย
คาลบคาลบ
ตอนไหนพี่
วันดาววันดาววันดาว
กูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้
รอละรอละ
ไปมีเมื่อกี้มีอยู่ป่ะแถวพี่อ่ะไม่มีอะไรใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีไม่มีนะก็มีมีมีแค่ตรงด้านขวาเออ
หน้าผมหน้าผมพี่บี หน้าผมหน้าผม
โอเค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 
ตรงตรงฝ่ายเปิมอะที่สโมกเกิดอะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป แต่ข้างในมีทั้งสองคนไม่ใช่เหรอวะเป็ดมึงยิงไปคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เด็ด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 
อืมถ้าอีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนอะเพื่อนเก็บเก็บกระสุนได้เอ้ยเก็บยาได้พี่
ตัวแรกที่เข้าขวา
ทำไมกูได้คิวเดียวอ่ะ คือกูยิงสองตัวกูได้คิวเดียวคืออะไร
ต้อง ได้ทำเปล่า
เฮ้ยแล้วมาแย่งเก็บก่อนไหมเอ้า
เอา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 
ช่วยชี
เจอต้องแบ่งปันกัน
ช่วยชีวิตแท้ๆแต่มาแย่งกูเก็บก่อนบีงว่าไงวะ
ต้องแบ่งปันกันต้องแบ่งปันกัน
เออของเอ้ย บนหัวปื้ม ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนมันขึ้นไปทำไอ้เหี้ยอะไรวะน้า
Marked a location.
หมดแม็กเลยอะ
กำลังไป
รอดอยู่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อะไรอะไร
เจ็บวะ
ต่ออยู่
อะไรอะไรคือหมดแม็กวะซ้ำเหรอ
มันลากผมเออหมดแม็กเลย
โอ้โห
บอกว่าให้ไม่น่าทันแน่เลยปะ
ใช่ หายไวจังวะ
ไม่มีเกาะเปล่า
เออเพิ่มกูไม่เห็นมึงเก็บเลยเลย
นี่นะ โอ้แต่มันอ๋อหมวกผมหายเลยเฮียมัน
Marked a location.
ผมอยู่บ้านบน
ยิงแบบ
เฮ้ย
นู้นเหรอ
สองเมตร
เออ
ตรงนี้ปะ
ติดหัวเลยมั้ง
ตายแล้วตายแล้วเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออ เอากูรอด
เออไอ้ปื้มตาย
สวยเพ่
ตายใส่ปืม
ฮะ โอ้โห
นี่คือหมดแล้วเหรอวะในนี้
ไม่ผมก็ไม่รู้อ่ะระเบิดใครอ่ะ
เฮ้ย แถวพี่แถวพี่ ระเบิดมาฝั่งพี่อ่ะ แต่ยังไม่เห็นตัวนะ
อืม
ได้ยินแต่เสียงอ่ะ
แล้วมันขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ว่ามันน่าจะมีเนินที่มันเดินไต่ขึ้นไปได้ปะ
อ่ะเจอแล้วเออใช่ใช่แล้วเจอแล้ว
เฮ้ย โอ้โหเฮีย
อือหือ
ไม่มีตีนมันคีย์บอร์ดพังเหรอเราอ่ะ ฮะคีย์บอร์ดพังเหรอ
<laughs> ได้ยินมาแต่โหย
<laughs>
เอาไงบีปล่อยป่ะหรือว่าเราเราดับร่างปะ
มีตีนมั้งไอ้เหี้ย
ว่าเราควรโดดว่ะเป็ด
อะไรเพื่อน
ได้อยู่ไป ได้ดีพีแล้ว เฮ้ยเมืองใหญ่ปะ
อะไร
Marked a location.
ไปอยู่เมืองใหญ่ปะ
อะไรไปเลย
พี่กินยิงปืนเล่นเหรอใช่ปะ
ฮะ
ฆ่าคนเนี่ย
อ่าได้ยินเสียงปืนทางพี่
อ๋อพี่พี่ยิงพี่ยิง มันมันมันลงมาไอ้เหี้ยเนี่ย
จึงไงเว้ย
ใหญ่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิง คนในเมือง
เออ
เอ็มโฟยิง
ยิงมือเหรอ
ไม่รู้มันยิงใครอ่ะ ไอ้นี่ไงวิ่งออกมาหน้าตึก
Marked a location.
ใส่หมวกสามซะด้วยมาตึกไกลชั้นสอง
Marked a location.
ตรงบันไดอยู่ตรงข้อบันไดเป็ดเฮ้ยลงมาแล้ว
Need a weapon.
ไงหงายไปดี
นอนปะ
กลายเป็นนอนวะมันอ้องอ่ะมันอ้องอ่ะ
แหมไอ้เหี้ย
ทำไมพี่เจอคนกันวะทำไมผมไม่ค่อยจะเจอคนวะ
สัตว์แม่งล่อนล่มลงมาไอ้เหี้ยนี่
บีซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ย
ตาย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 
แม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่าไม่สัตว์
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เออว่ะ เอ เอ็ม หนึ่งเก้าโหดจัดเลย แม่ปี้สวัสดีครับ
ผมไม่ค่อยจะเจอคนเลยนะเอาจริงอะ
เออ เฮ้ยนะพี่ อืมไอ้เหี้ยนอนยิงกูเหรอไอ้สัตว์ นอนยิงกูเหรอนอนยิงกูเหรอ แม่งมาเซตฆ่ากูไอ้สัตว์
เหมือนมาเดินฟาร์มแล้วก็มาเดินตายอะผมอะไอ้เหี้ย
ตายน้องชาย
เป็นมีคนมาข้างกู เท้า
โอเค
ตอกหวาน โอ้
Marked a location.
มึงอยู่ข้างนอกเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่อย่างรวย
ซ้ำกูเกือบตายเลยว่ะเพื่อนอยู่ก้อนหินมากูเลย วิ่งเข้ามาชาร์จจะซ้ำอยู่นี่
อ๋อ
ตรงแพง
Marked a location.
เยอะอะ
ไปช่วยก่อนไหมวะ
ไปแล้วหลอด
รถมันอยู่ไหนอะ
ข้างหลังให้พี่ตรงไอ้ดำพี่เก็บยังอะ
แดง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอเป็ด เป็ดมันมาเอาคืนวะ
เป็นศพไอ้เหี้ย
เชี่ยเนี่ย
เฮ้ยปืนไอ้นี่ เอ็ม จี โหดใช่ป่ะบี
โอ้โหพี่ลองดูดิ
ร้อยนัดโหดโหดหมดอ่ะแกงร้อยนัดตระกูลร้อยนัดพี่ลองดูดิ
เออขอลองหน่อย
เปล่า
ใช่ครับพี่พี่แป๊บพี่แฮปปี้
มันห้าสิบนัดเองเหรอ
เออมันมันเอ้ยเอา
กด reload ดิ
reload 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 ได้
มันได้เจ็ดสิบห้าดิ
เออ reload ได้ reload ได้
ห้าหรือร้อยวะได้เจ็ดสิบห้านะ ลองยิงสักแม็กเนี่ยกระสุนเยอะปะล่ะ
เออเนี่ยเก็บเวลเก็บเวลส่วนนี้
ปรับเป็นโหมดความเร็วสูงยัง
ปรับโหมดเออ เอ้า
นี่อย่าตั้งโล่มาเลยปรับโหมด
เอ้าโหมดอยู่ไหนอะ
ตัวบีไง
เจ็บอยู่อยู่บนหน้าปืนนะ
อ๋อเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ โอ้โห เอาดีๆเถอะ
พี่บาพี่
เดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวไป
ใช่เหรอ
กินพี่กินล้างแค้นล้างแค้นล้างแค้น
ลองดูเว้ย เออเดี๋ยวไปลองดูเว้ย
ทำไม่ค่อยดีเลยเหรอ
พี่ตายกันที่ไหนนะ เมืองเหรอเมืองเหรอ
ตายกันที่เมืองใหญ่เมืองกลางเลยอะเห็นเห็นเลนโซนป่ะปื้ม
อ่า
แม่งมากันพึบเลยอะ
มาละ ไป
คือแบบต้องบอกว่าเต็มระบบ
เดี๋ยวเจอแก๊งเด็กเทพ
เออ ต้องให้แก๊งในเทพสอนหน่อยเฮีย
ไปถึงแค่ไปเจอหน้าไหนมาก็ยิงเราตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเลนสามสองคนจะตายง่ายๆไม่ได้นะเว้ย
เกินไปเลย
จริง
เย็บเย็บ
รถทีมมันอะ
ล่าสุดใช่ล่าสุดใช่
เออเห็นรถที่แล้วเนี่ยรถจิ๊บ
นั่นแหละตรงนั้นเลยศพพวกผมอะ ไปไล่ยิงคนที่อื่นต่อแล้วปะวะ
ใน มันมันมันยังอยู่เหรอวะเออมันยังอยู่เหรอวะ
นี่ไงนี่ไงอยู่บ้านนี้ สองตัวสองตัว
Marked a location.
ไม่มันยังอยู่อีกเหรอวะ
อะไรอะ
มึงไปดิไม่รู้หรอก
ไม่เว้ยอ๋อไอเป็ดมึงน็อกไง
อ๋อมันเลยหาเหรอ
กะหาต่อเออว่านะ
เจอมันอยู่ป่ะพี่กิน
ไม่เจอแล้วตอนนี้หายไปเห็น เห็นแค่ตัวเสื้อเหลืองอ่ะอีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
นอนอยู่เปล่า
ขับ ก็เข้าไปล้วงมาข้างในดิ
กำลังจะวิ่งเอ้ยอุ้ยออกนอกนอกมือขวามือตรงนี้พี่พี่มาแล้วเพิ่ม
Marked a location.
เฮ้ย airdrop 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 มาเก็บ airdrop เปล่า
มาดิ
ปืนมันดีมากเลยว่ะ
โคตรเจ็บ
ทีพีทำไมต้องนอนยิงอย่างเดียวปะ
นอนปืนมันต้องนอนยิง
ทีพีอะนะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทีพีคลิกเอาคลิกคลิกคลิกรัวๆแบบซิงเกิลอะ นอนเลยพี่
ว่ามีมีรถทางขวาด้วย
แล้วพี่เข้าไป
โอ้โห
อุ้ย
ต้องนอนว่ะต้องนอนปืนนี้ต้องนอน
เชื่อนอนแล้วนิ่งสัตว์เลยอะ
คือนอนแล้วกลายเป็นปืนขี้โกงไปเลยอ่ะ แล้วคนตรงนี้เพิ่มตัวน็อกอ่ะ
Marked a location. Marked a location.
ทางขวาวิ่งไปที่รถ
เฮ้ยพี่กินกำลังจะวิ่งกลับไป
ทางขวาวิ่งไปที่รถ
ชาร์จมา
ที่รถพี่กิน กำลังจะถอยไปที่รถไหนมา
มา
โอ้
โอ
ดิ
ยเฮีย
้ ไอ้เหี้ยเอาดีๆเหอะ โอ้มันเฮียมัน <laughs> มันโกงมากเลยเนี่ย
พ่อเจก
หายอย่างไวเฮีย
โอ้โหเออมันไอ้เฮียมันโกงมากเลยว่ะ
อันตรายอ่ะ
พี่นอนจริงปะ
เออนอนยิงใช่
ของไม่กินต้องนอนยิงติดเพราะว่าของไม่กินมาในนี่เว้ยมันเป็น
โอ้โหมันดีดมากอ่ะปืนอ่ะปืนมัน
แบบปืนมันเร็วเกินไปอ่ะ
เออมันดีดแบบไอ้เฮียดีดขึ้นฟ้า
มันมันแค่น็อกด้วย
ตายเลยนี่ตรงของไม่กิน
ของพี่ตายเลย
ไม่ตัวตัวตัวอ้าวตายตายคู่
แต่ว่ามีตัวนึงเนาะ
ตีสองตีสองอะตายเลยแต่ว่าตีแรกอะ
เลยเหรอ
พี่หน้าผมหน้าผม
เหมือนจะแค่แค่น็อกปะ
โอเค
ไอ้แค่หน้ากดค้างไปเลยวะ
ไม่ของเปิ้ลมานั่งยิงยืนยิงได้
ในใน ใน ในหมู่บ้านเหรอเพิ่ม
แต่กดติ๊กแบบ
ใช่พี่
เฮ้ยมีเขาด้วยนะมีเขาตรงข้ามมานะ
แต่แต่ เอ้า มันน็อกมันน็อกมันน็อกดาดฟ้าน็อกดาดฟ้าน็
แล้วก็ตรงรถจี๊ปอะ
ชั้นสอง
อกเปิ้มเนี่ย
ชั้นสองเนาะอุ้ย
แล้วสองตายเลย
มีอีกนะมีอีกนะ
แล้วข้างบนอ่ะพี่กินอะไรละ
มันต้องมีคนมาชิดแล้วนะปื้มมันมีคนมาเนตใส่อ่ะปื้ม
แล้วบนเขา
กินน้อง
นอนยิงเลยสองศพ
ทำยากไป
ไปก่อนหนึ่ง ดีได้กระสุนหมด อืมไปหนึ่ง
เก็บเสียงอย่างนี้เฮีย
โดนเข้าไปแม่งงงเลยเมื่อกี้
เฮ้ยแม่งมีคนมายิงทางซ้ายผมปะ
ข้างบนเนาะ
น็อกสามแล้วอะ ตัวที่สี่หาไม่เจออะปื้มยิงน็อกไปหนึ่งไปกินน็อกสองถูกปะ
ใส่เลย
ใช่
ใส่เลยไม่มีอะไรเยอะ
เมื่อกี้มันมีคนมายิงทาง
ใส่เลย
งั้น กี่โมงครับเนี่ยครับเดี๋ยวเล่นนี่พูด
ซ้าย
ใส่เลยถ้ามันจำเป็นอะ
เลยเดี๋ยวไปเล่น
ที ดับเบิลยู
จี ที เอ แป๊บหนึ่งครับผม
Microphone activated.
ทางไหนวะในหมู่บ้านอ่ะ
ปืนเฮี้ยนี่ ตอนยิงแบบขี้โกงมากเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองเอาความไวออกสักหน่อยดิเผื่อมันนอนยิงแล้วมันจะโกงกว่านี้วะ
อ๋อไอ้เหี้ยดาดฟ้า
เผื่อแบบมันนอนยิงแล้วมันจะโกงกว่านี้ กูว่ามันมันก็รัวแหละแต่มันก็แอบคุมคุมแบบยากๆนิดนึง
Marked a location.
ดาดฟ้าพี่กิน
ตึกมาร์คตึกมาร์คผมพี่ดาดฟ้า
เออ
ตึกใหญ่กลางเมือง
หลัง นี้ไม่มีอะไรหรอวะ
Microphone muted. Microphone activated.
แป๊บนึงพี่เกี่ยวกับสุนทร
อุ้ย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 
พี่คินเช็คพุ่ม
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ย
นี่ไงนี่มันบอกมันบอกมึงแซะนะก่อ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยคอเอียงคอเอียงเลย
กินเก็บของเฉยเลย
เออพี่กินเก็บของเฉย
พี่ไม่ต้องเล่น
อยากเล่นอ่ะอยากเล่นปืนเนี่ย
คนจะมาแล้วนะ
ใส่ได้ดัดจริงเหรอ
ไปแล้วหนึ่ง
ตายแล้วตายแล้วพี่ ไอตัวนี้ป่ะเฮ้ยวิ่งเอาไวจังวะ
ใช่ ใช่มันตึกมีตัวนึงได้ไงปื้ม
มีใช่ไหม
เอาละ
มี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 เห็นมันตึกยังวิ่งวิ่งอยู่เลย
โอเค ของก่อน
เหลือห้าตัว
ก็บนหลังคาเลยใช่ไหม
ใช่ด่านฟ้าตึกใหญ่ตึกกิ๊กซอว์พี่
ใช่พี่ดาดฟ้า
ปื้มลงมาปื้ม
คนที่ไหนแล้วย่าอู้
มันก็ต้องลองยิงดูก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
สเปรย์ปื้มมาหน่อยพี่กินจัดให้หน่อย
โหมุม
เฮ้ยวงแรงเหรอ เจ็บอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมันโยกไม่พักเลยว่ะ เอาดีๆนะ
นี่อ่ะ
เอาดีๆเถอะ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้พี่
นี่ทหารมายิงกูอีก
เอาไปดิชุดหนึ่งพี่กิน มันไม่ยิงวะ ปัง ยิงไปเลยเดี๋ยวกระสุนดูด เดี๋ยวกระสุนมันดูดเข้าหัวเองผมจำได้
สองตัวป่ะน่ะมี เอ เค ด้วยนี่
ไม่ชัวร์ว่ะพี่เย็นแต่ตอนแรกมันยิงผมตัวเดียวเอ้ยเหมือนมันเหมือนมันเดินที่อื่นปะ
ไอ้ตามไปอีกหนึ่งแล้วตามไปอีกหนึ่งแล้ว
เออ
เฮ้ยนี่เอาสองเลยว่ะ
โอ้โหแล้ววงยังจบในเมืองอีกไอ้ห่า
เออแค่สามตัวผมว่าไอ้ตัวนั้นตัวเดียวปะ
แต่พอรอบรอบตัวเนี่ยไม่เห็นใครแล้วเนี่ย
ยังอยู่ได้ไม่กี่พี่ยิงได้นะบนดาดฟ้า
ไหนวะ
อ่าเข้าไปแล้วเด็กเมื่อกี้มันยังเดินเดินเล่นเล่นอยู่เลย
รอบเราไม่เห็นใครละน่าจะมีแค่ไอ้เหี้ยข้างในแล้วล่ะเพราะว่า
ไม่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 มันมีคนยิงข้างนอกอยู่อ่ะใช่
นั่นเหลือข้างนอกด้วย มันมีเวียดนามข้างนอก สไนยิงก็จบถือมาทำไม
โอ้ยแต่จริงๆนั่งยิงมันก็ได้อยู่นะ
โอ้
นอนอยู่เหรอ
อันนี้ปรับแบบรัวแต่ลองปรับหกร้อยหกสิบดิ
อยู่ทางขึ้นด่านฟ้าเพิ่มลงไปชั้นสามแล้ว
เอาลองยิงก่อน
โอเค
เออเนี่ยแบบเนี้ยนิ่งเลยอ่ะใช้มาหกร้อยหกสิบอ่ะ
อันนี้เอาไว้แบบเดินยิงนั่งยิงก็เปล่า
เออมันเอาไว้นั่งยิงยืนยิง
เฮ้ย
นี่ไงมุงยิงเล่นน่ะมันบอก เกือบเป็นศพ
ทำยาทันอยู่
มันช้าแล้วเพิ่ม
ชาร์จพี่กีแล้ว
เมื่อกี้มันจะเป็นศพ
ตบอะไรวะ
มาดิเฮียใครกันแน่ที่จะเป็นศพ
ยังไม่
นี่ไง ดีนะปื้มช่วยพี่ไว้อะ
แต่มันตึกแล้วพี่ ที่เดิมเลย
เออมันตัวท้ายนี่
เออเห็นละ
ใช่อู้เรียบร้อย ยู เอ็มพี
เฮ้ยยู เอ็ม พี ระยะพันล้านเมตรอ่ะเฮ้ยตู่
ไอ้เหี้ยยูพีมันโหดว่ะ
เอ้ยตู
เฮ้ยตู้
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยชื่ออย่างเอาไอ้สัตว์
เกินไปตู
ชื่อ ชื่อแม่งยังเอา อ้าวทำไมกูลบหนึ่งอะแรงอะกูว่าฆ่าไปห้านี่
มันไม่รู้สิกูก็ลบสิบอ่ะ <laughs>